สวัสดีครับอยู่กับแจ็คโฟคิงเหมือนเดิมครับวันนี้ต้องบอกเลยว่าวันนี้พามาดูรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันต้องบอกเลยว่ารถคันนี้เนี่ยมันเป็นรถสามัญประจำบ้านที่บอกเลยว่า เอส ยู วี นะครับเป็นขนาดที่ไซส์ไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็ไม่ได้เล็กมากเกินไปนะครับใช้งานในชีวิตประจำวันได้ตลอดอ่าต้องพูดเลยว่าคันนี้ได้ไปคุ้มเลขไมล์น้อยด้วยนะครับและแถมแถมเป็นเครื่องยนต์ดีเซลอีกนะครับแบบอื้อหือ คือเอามาคันนี้ต้องบอกเลยว่าเอามาแล้วไม่เคยทันเลยนะอยู่ได้เต็มที่เลยนะช้าสุดคือไม่เกินเดือนประมาณสองอาทิตย์ช้าสุดนะครับไปแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวพาไปดูสภาพโดยรวมแล้วกันนะแล้วเลขไมล์เท่าไหร่สภาพเป็นไงครับโอเคไปไปดูกันดีกว่า เอาละนี่เลยกับตัว จี แอล ซี สอง ตัวเครื่องยนต์ดีเซลตัวท้ายคูแบบนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นรถสามัญประจำบ้านที่ต้องบอกเลยว่าเอามาไม่เคยพอเป็นวัตถุไปไวหนึ่งคันนะครับนี่เลยกับตัว จี แอล ซี ตัวนี้เลยนะครับโอ้โห หลายหลายคนถามหาเยอะเยอะมากนะครับบอกว่าเอ้ย จี แอล ซี เมื่อไหร่จะเข้ามานะครับตัวนี้มากับรุ่น จี แอล ซี สองสองศูนย์ ดี เครื่องยนต์ดีเซลนะครับบอกเลยว่าโคตรประหยัดน้ำมันเลยแล้วก็สวยหรูหราในตัวนะครับขับในเมืองในชีวิตประจำวันได้ daily use ได้แล้วก็ไปเที่ยวครอบครัวได้เหมือนกันโดยที่โดยสารไปได้แบบว่าไม่ต้องกลัวเลยนะเฮ้ยมีหลุมมีหลุมไม่กลัวหรอกคันนี้ ลุยได้นะครับ เป็นรถสามัญประจำบ้านที่ทุกคนหลายคนที่ว่ามองถึงคันนี้ว่าเป็นรถที่ daily use ได้คุ้มค่ามากที่สุดนะครับไม่ได้เล็กเกินไปแล้วก็ไม่ได้ใหญ่เกินไปนะครับคันนี้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เลยนะครับดูดิสภาพรถโดยรวมทั้งหมดอะยังดีแบบดีจริงเลยนะแบบว่าดีจัดๆเลยอะนะครับคือบอกพอเห็นปุ๊บโหสภาพโคตรดีเลยคือแบบว่าสภาพริ้วรอยแล้วลักยิ้มรอยพวกอะไรเงี้ยไม่เห็นเลยนะแล้วเดิมจัดเลยแบบเดิมแบบสนิทเลยอะ โอ้นะครับแล้วสภาพทุกอย่างหืม ยังตึงยังไม่มีเหี่ยวหรือรอยพับของเบาะที่เจ้าของเดิมใช้งานนะครับเลขไมล์ก็น้อยด้วยแค่ สี่หมื่นสี่พัน เอง สี่สี่เก้าเก้าแปด นะครับเลขไมล์จำได้โคตรง่ายเลย สี่สี่เก้าเก้าแปด นะครับโอเคมาดูพร้อมกันดีกว่านี่ เลขไมล์แค่ สี่สี่เก้าเก้าแปด นะครับโอเคมาทีนี้มาดูห้องเครื่องกันบ้างเดี๋ยวผมว่าผมขี้โม้อีกว่ารถมันมันไม่สวยหรือยังไงนะครับพามาดูพร้อมกันเลยเนาะโอเค <coughs> ขออนุญาตนะครับมือเดียว ปึ๊บอ่า นี่เลย เดิมจัดต้องบอกเลยว่า <laughs> มันเดิมมันมันเดิมจริงๆแบบเดิมสนิทเลยอ่ะนี่ ดูดิสภาพเพิ่งเอาลงเมื่อกี้ลงรถสไลด์เมื่อกี้เลยนะครับดูดิ สภาพทุกอย่างยังไม่มีการคีนอะไรใดๆเกิดขึ้นให้เห็นสดๆยังไงอย่างนั้นเลยนะครับก็ต้องบอกว่าเดิมไม่มีการไม่ไม่มีการแกะอะไรใดๆเกิดขึ้นหรือการเคาะเกิดขึ้นสติ๊กเกอร์เลเบลเลเบลยังอยู่ครบตามตำแหน่งที่ควรจะอยู่นะครับโอเคทุกอย่างยังอยู่ครบ สภาพโดยรวมโคตรดีอ่ะโอเคเดี๋ยวทีนี้ผมขออนุญาต นะครับพามาดูข้างใน ดู คืออย่างแรกที่คนขับจะต้องสัมผัสเลยคือปีกเบาะใช่ไหมอย่างแรกที่จะต้องขึ้นรถจะต้องโดนปีกเบาะตรงนี้และตรงนี้นะครับ แต่รอยมีแค่นี้นะครับ มีรอยพับแค่ตรงนี้ตรงเดียวนอกนั้นตึงเปี้ย นะครับ ผมไม่ได้ขี้โม้อยากให้มา ต้องพูดจริงๆใจผมเองอยากให้มาเห็นสภาพ นะครับ สภาพเบาะสภาพรถภายนอกและภายในเครื่องยนต์นะครับ ทุกอย่างอยากให้มาเห็นมากๆเลยนะครับ ดูดิเห็นปะ ทุกอย่างยังสมบูรณ์ใสๆกิ้งๆนิ่งๆแบบนี้ต้องโฟคิงเท่านั้น ต้องบอกเลยว่าใครซื้อกับคันนี้ใครซื้อกับผมไปบอกเลยว่าไม่ผิดหวังนะครับต้องพูดเลยว่าไม่ผิดหวังย้ำอีกรอบไม่ผิดหวังคือคุ้มทุกเม็ดเงินแน่นอนครับโอเค ทีนี้พามาดู สภาพเบาะด้านข้างฝั่งข้างคนขับกันบ้าง นี่ เห็นปะ ดู เนียนแบบนี้หาได้ที่ไหนต้องบอกเลยว่าคัดทุกคันย้ำว่าคัดทุกคันไม่สวยจริงไม่มาจอดที่ร้านโฟคิงแน่นอนครับนะโอเคนี่ เห็นปะ นี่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  ดูดิ ย้ำอีกรอบว่าถ้าไม่สวยจริงไม่ใสจริงนะครับไม่เอามาจอดที่โฟคิงนะครับโอเค บอกเลยว่าสวยจัดนะแล้วกล้องคันนี้เนี่ย อ่ะพอมาดูกล้องคันนี้ใช้งานแล้วเป็นกล้องมองรอบคันด้วยรู้สึกว่าเป็นกล้องมองรอบคันนะดูสินี่กล้องมองรอบคันจริงๆหนึ่งสองสามมับเขาให้อ่า บอกเลยว่ากล้องชัดเป็นจอยาวเป็นจอเวอร์ชันใหม่แล้วที่ถ้าว่าจะเป็นปกติถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าเนี่ยก่อนอ่า facelift เนี่ยตัวนี้เอถ้าเป็นตัวกล้องเนี่ยจะเป็นจอสั้นอันนี้เป็นจอยาวแล้วเรียบร้อยนะครับ อือแล้วจอตัวนี้ก็นะเห็นไหม ไม่ใช่เป็นเข็มเป็น full digital หมดแล้วนะครับอืม บอกเลยว่าทุกอย่างเป็นจอหมดทุกอย่างเป็นจอหมดนะครับ เนียนๆใสๆแล้วก็บอกเลยว่ารถคันนี้คุ้มเม็ดทุกเม็ดเงินได้ไปคุ้มทุกเม็ดเงินแน่นอนครับย้ำอีกแล้วว่าคุ้มทุกเม็ดเงินนะครับเสียไปนี่คุ้มแน่นอนครับเราใช้งานได้ยาวๆเลยเติมน้ำมันขี่อย่างเดียวทุกอย่างยังสมบูรณ์ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับโอเคไปพักไปคลิปดีกว่าเดี๋ยวมันจะยาวเพราะมันมีล้ออีกเดี๋ยวผมต้องถ่ายอีกนะโอเคเดี๋ยวผมจะมีถ่ายอีกต้องบอกเลยว่าว้าวอีกสองคันนี้ต้องบอกเลยว่าว้าวแน่ สายพ่อบ้านต้องบอกเลยว่าพ่อบ้านรักครอบครัวหรือพ่อบ้านสายซิ่งเนี่ยนะครับตอบโจทย์แน่นอนขอขอใบแค่นี้นะครับโอเคเอาละก็ตามนี้แล้วกันเนาะหากลูกค้าคนไหนกับเมอร์ซิชอบชอบตัวนี้นะ Mercedes-Benz ตัว GLC สองห้าศูนย์ เครื่องยนต์ดีเซลคันนี้นะย้ำอีกแล้วว่าคันนี้นะนะครับก็ติดต่อผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม เก้า หนึ่ง ห้า นะครับหรือว่าจะมาหาผมได้ที่นี่เลย โฟคิง Luxury ค่ะอยู่เส้นเกษตรเนาะมีตลาดรถมอเตอร์สแควร์ล็อกปีห้าครับไปแล้วครับบ๊ายบาย